Imagine Dynamo มีโทรศัพท์ อยู่เครื่องหนึ่ง ที่มีวอลเปเปอร์ที่ภาพไม่ชัด แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนนี่อะไรกัน อ๋อมันคือความลับครับมันคือคลิปต่อไปที่กำลังจะไปลง อ้าวเป็นไรวะตอนนี้ก็อยู่บนรถอยู่บนรถ อยู่บนรถนะจำไว้ นี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยา มาเที่ยว พามาเที่ยวดูหนังพาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนมาให้ด้วยสิ เล่นอะไรดีหาอะไรทำสักหน่อยดีกว่า มาจอยกันจอยกัน Wi-Fi ไม่มีเว้ย เฮ้ย มันไร้สาระ นี่มันต้อง Minecraft PE เนื้อบังลีนนะ เนื้อบังลีนนะ ใช่ปะ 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 Capture อ้าวอะไรวะ เฮ้ยเรามาเล่น ไอ้ทดสอบมอดกัน เย็ด ฮ่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Imagine มันคือผลงานศิลปะ ที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน Imagine แกมันเป็นกระต่ายปีศาจ ฉันรู้จักแกดีนี่แน่อุ้ยเนื้อกระต่าย เฮ้ยอะไรวะแม่งแหลกแม่จะแหลกทำไมวะ มายิงกระต่ายกัน นี่แน่ แม่นเวอร์ ตัวนั้นแม่งวิ่งหนีไปแล้วข้างซ้าย อี ค่อยๆ จำกัดพิกัด แม่งแหลกง่า ยิงแม่งเลย จะแหลกทำไมวะ นี่กูไปตั้งค่าอะไรไว้ปะเนี่ย ยิงกระต่ายยิงกระต่าย วู้ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย มันแหลกแบบนี้ มันอะไรกัน อาถรรพ์ปีศาจ เดี๋ยวนะ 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 Render distance Render distance กูปรับ งั้นเอาปรับต่ำสุดเลยก็ได้ มีปัญหากับกูไหม ดีขึ้นมาหน่อย อ้าว อ้าว แม่งไม่ดี ฮ่า มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ที่เราต้องแก้ไข เอ้ย ไปไหนแล้วกระต่ายน้อย อีตายน้อย ยิงแม่งเลย อิมาจินาไดนาโม มันเป็นศิลปะ รู้แล้วจะทำอะไรดี ปัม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  เฮ้ย
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เย้ What the fuck ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะ